Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับพี่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเอ่อวันนี้นะครับป๊อปเพจ Run ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยินดีมากเลยครับที่ได้สัมภาษณ์พี่ณนะครับเอ่อตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่ณเนี่ยกำลังจะทำพอนเดลิงที่สองนะครับกำลังจะครบแล้วใช่ไหมครับพี่ณ
ใช่ครับ ก็เอ่อจะครบสนามที่หกของรอบที่สองเนี่ยก็คือเอ่อที่โตเกียวมาราธอนนะครับ จะแข่งเอ่อใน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 สัปดาห์หน้านะครับก็สัปดาห์หน้าเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วครับ
อืม
เพื่อไป
อืม
เอ่อไปเก็บเกี่ยวนะครับเอ่อพอนโดลิงที่สองครับผม
โอ้งั้นก็ขอแสดงความยินดีพี่ณล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วหลังจากที่พอนเดลิงวงที่สองเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ณมีเป้าหมายในการวิ่งยังไงต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ก็ตอนนี้เป้าหมายในแง่ของถนนกับในแง่ของเทรลเนี่ยก็ก็เพื่อนๆคงทราบว่าพี่ก็ได้ได้มาแล้วในแง่ของพอนโดลิงนะครับในสายถนนกับกับเทรลก็คือเพิ่งไปจบ ยู ที เอ็ม บี มาร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับ ตอนนี้สิ่งที่อยากทำต่อไปคือจะไปหาสนามวิ่งใหม่ๆอยากจะเปิดโลกให้เพื่อนๆนักวิ่งไทยได้ได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีการวิ่งแบบนี้ด้วยนะนะครับ
อืม
การวิ่งที่มันไม่ได้มีแค่ major มันมีอะไรที่มันนะฮะมากมายนะครับวิธีการวิ่งต่างๆไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็ปีนี้เองพี่มีจะไปวิ่งที่เอ่อที่แอฟริกาใต้นะครับ เป็นเมืองเดอร์บันก็ไปวิ่งระยะ เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เป็น ultra trail ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อืม
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าไม่เคยไปวิ่งนะครับ ก็อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศเอ่อคนวิ่ง ultra trail นะครับจำนวนคนที่วิ่งมากที่สุดในโลกนะครับ ประมาณ สามหมื่น คน
โอ้โหเยอะมาก
ใหญ่มากนะครับ แล้วก็นักกีฬาทุกคนจะต้อง qualify ด้วย แล้วทุกคนก็ต้องแย่งสล็อตกันนะครับ
อ๋อ
ก็พี่โชคดีครับ ได้สล็อตมาก่อนหน้าตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับว่าถูกแล้วเลื่อนมาเรื่อยๆ ก็ก็ดีใจครับ
อ๋อ
ก็อยากจะไปอยากไปวิ่งที่นั่นเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็อาจจะมาเขียนรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสนามนี้คือสนามที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็คนวิ่งเยอะมาก
ครับผม ครับผม
ระดับหลักหมื่นนะครับ แล้วก็วิ่ง
โอ้
point to point นะครับ ต้องมีการขนคนจากเมืองนึงไปเมืองนึง แล้วก็วิ่งลงมาครับ ก็
<chuckles>
ก็รอติดตามครับ แล้วก็เอ่อก็จะมีสนามเทรลใหม่ๆที่ที่ที่น้อยคนจะไปวิ่งนะครับ ก็พยายามจะหาลักษณะแบบนั้นนะครับ
อืม
ก็ดีใจครับที่ที่วันนี้เอ่อน้องๆเพจนะฮะของเพจ Run ไปเรื่อยๆมามามาพูดคุยกันนะครับ
ครับผมโอเคยังไงสุดท้ายอยากให้ฝากคนเชียร์พี่ณนะครับแล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆนักวิ่งสักนิดหนึ่งครับผม
ก็เพื่อนๆคงทราบนะครับว่าพี่ณเองมาจากเอ่อต้นทุนร่างกายที่ติดลบนะครับ แล้วก็ไอ้ความสม่ำเสมอของการวิ่งการออกกำลังกายครับวิ่งตั้งแต่วันนึงนะฮะกิโลสองกิโลนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้วิ่งประมาณวันละยี่สิบกิโลสามสิบโลเนี่ยมันก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยเสร็จแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดคือโรคต่างๆมันหายไปหมดเลยแล้วถ้าเราวิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่เชื่อว่ายังไงโรคพวกนั้นก็ไม่กลับมาครับไม่มีทางชนะวินัยของเราได้ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าทำไมฉันวิ่งไม่ได้นะครับทำไมฉันเออ เป็นโรคอยู่นะฮะโรคของ เอ็น ซี ดี ต่างๆเบาหวานความดัน วิ่งรักษาได้หมดครับ พี่เป็นตัวแทนแล้วบอกจริงๆว่าพี่ไม่ได้ทานยา
ครับ
วิ่งอย่างเดียว ทำมันซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับแล้ว เราจะมีทักษะของการวิ่งแล้วมันจะพัฒนาตัวเองได้ครับต้องอดทนนะครับพี่ณวิ่งทุกครั้งไม่ได้สนุกทุกครั้งครับ แต่ต้องเอาวินัยมาจับมันพอวิ่งเสร็จทุกครั้งก็จะมีความสุขทุกครั้งแต่ระหว่างทางไม่ได้สนุกทุกครั้งครับ พี่ณเองก็ไม่ได้ชอบวิ่งตลอดนะครับต้องต้องเรียนตามตรงแต่ว่าตอนเนี้ยมันมันมันชินไปแล้วมันเข้า พูดง่ายมันเสพความสุขในการวิ่งไปแล้ว ครับก็
ครับผม
อยากให้เพื่อนๆมามาวิ่งเหมือนกับพี่ณนะครับแล้วสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราก็ทำได้ดีเองเรา enjoy พยายามวิ่งให้นานที่สุดนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่นะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีครับ
Let it, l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 et it bang, bang.